ลิ้นติดโปรแฟร์
ว้าวตายแล้ว
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมมาแล้วค่ะลิ้นติดโปรแฟร์นะคะขนร้านเด็ดมากว่าร้อยร้านค้ากว่า หนึ่งพัน เมนูมาเสิร์ฟความอร่อยแบบจุใจค่ะ
โอ้โห สิบแปดถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ไปที่นี่เลยค่ะ เซ็นเตอร์คอร์ทชั้นหนึ่งศูนย์การค้า FashionIsland นะคะ ของอร่อยร้านดังเพียบ
วันนี้ค่ะจะเป็นคิวของร้านอร่อยร้านไหนตามมาเลยค่ะไปแล้ว
ไปกันค่ะ คุณแม่ปราณีเป็นแม่ใครคะ
อ่า เป็นแม่ของพี่ครับ
อ่า
โอ้งั้นฝากสวัสดีคุณแม่ปราณีด้วย
สวัสดีค่ะ
ชื่อร้านเขาเลยแม่ปราณี
ชื่อ แคปหมูกระจกนะคะทำตามสูตรต้นแบบของช่องของร้านเลยหอมกรอบอร่อยไม่เหมือนที่อื่น
ไส้อั่วหมูเครื่องพริกแกงทำเองโขลกด้วยมือเพราะฉะนั้นจะหอมมาก
พริกหนุ่มอร่อยยังไงก็บอกสิคะพูดดังๆครับพูดดัง
มันจะเป็นพริกล้วนๆครับผม อ่า ไม่มีมะเขือผสมเลยครับผม แล้วก็ไม่ได้ใส่ปลาร้าครับ
ๆอ๋อ
ใส่ปลาอินทรีบดแทนครับ
ในมือเดียนี่ก็เด็ดน้ำพริกกากหมูดู
คุณลองดูค่ะไม่มีกากหมูค่ะ
เผ็ดเป็นแบบฟิวชั่นรุ่นใหม่อ่ะคุณก้อง
อ่าแคบหมูนะคะถุงเล็กร้อยบาทนะคะถุงใหญ่สองร้อยไม่เป็นหนุ่มกระปุกเล็กหกสิบกระปุกใหญ่หนึ่งร้อยบาท
แวะมาเลยนะคะแม่ปราณีรออยู่นะคะ
ค่ะ ร้านนี้ขายอะไรสิงโต
มีเปียกปูนหนมถ้วยหนมชั้นครับ
นี่ของขายดีของเขาเลยนะคะใครๆก็ต้องมาซื้อซ้ำ
นมถ้วย
แล้วตัวที่เด่นของเขาก็คือเปียกปูนเดี๋ยวจะชิมให้ดู
เขาเจ้าชิมให้ดูค่ะสามกล่องร้อยค่ะใช่ไหมคะสิงโตมานี้พี่
ใช่ครับสามห้าสามกล่องร้อยครับหนมถ้วยจะเป็นหนมถ้วยกะทิสดครับ
โอ้โห
ดีมากขายยังไงบ้างขายยังไง
สามห้าสามกล่องร้อยครับสี่กล่องร้อยยี่เจ็ดกล่องสองร้อยครับ
อยากอร่อยเหมือนเราแวะมาเลยร้าน
สิงโตขนมไทยครับ
อยู่ที่
งานลิ้นติดโปร
อ่าแวะมาเลยค่ะร้านเด็ดร้านดังนะคะกว่าร้อยร้านค้ากว่า หนึ่งพัน เมนูมาเสิร์ฟความอร่อยแบบจุใจค่ะ
โอ้โห สิบแปดถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้เซ็นเตอร์คอร์ทชั้นหนึ่งศูนย์การค้า FashionIsland ของอร่อยร้านดังเพียบ
ลิ้นติดโปรแฟร์